สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราค่ะ และในที่สุดคลิปนี้ก็มาสักที คลิป ตี้นรกกับกาลาเทียผู้ลำเอียง ในที่สุดก็มาสักทีแล้วก็ขอโทษที่หายไปสี่วันนะคะ ก็คือไม่ได้ดูเลยว่าแบบอัพคลิปครั้งล่าสุดไปสี่วันที่แล้ว ลืมไปเรียกว่าต้องอัพเพิ่มอ่ะแต่ว่าในที่สุดก็มาแล้วกันนะ อย่าโกรธกันเลยนะ วันหลังจะไม่ช้าละสัญญาสัญญาสัญญา โอเคหยุดผลแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะลาโหลดไปแล้วกัน นานจังเลย เออนานสุดขีด โอเคโหลดไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อยู่กับแบบอ่าโรงพยาบาลพระหฤทัย อ่าแบบไม่เกรียน ตอนนี้ก็คือเป็นที่สามนะคะ มาเป็นที่สามรอบนี้ยูไม่มา อาฮีอาฮีคลิปนี้ถ่ายไว้สักพักก็แหละ แต่ว่าขี้เกียจพาก อ่ะไม่เป็นไร เอ้าตายแล้ว เอฟ ซี พี่คิวเขาโดนไล่ไปแล้วนะนะ ชื่อนักข่าวคนนั้นอ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อยเรียนดูแล้ว ไม่นะ เออใครที่รู้ก็คือจะรู้ว่าเน็ตโทรศัพท์เลนมันกากมากเวอร์อืมล้มไปที่เรียบร้อยละ อ่ะแต่ไม่เป็นไรปั่นต่อได้หน้าด้านบอ อีอีอะฮีอะฮีอุ้ยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่ากันเลย มันคือพรหมลิขิตหรือเปล่าวะ แต่ว่าตอนนี้น้องขอปั่นแบบชิวๆแป๊บนึงเราจะให้คุณนักข่าวคนนั้นน่ะเขาไปช่วย อ่ะอ่ะช่วยได้ไหมว่าใจคอไม่ค่อยดี teleport ไปหาดีกว่ารู้สึกไม่ไว้ใจเลยอะ อาฮีอาฮีมาเร็วค่ะ มาแล้วค่ะนี่เลยกดอีกหมดเกียนเกียนเกียนไปเลยเกียนไปเลยเกียนไปเลยยังไงยังไงยังไงฮะยังไงว้ายงงงงงงไว้ตีแล้วก็อีโง่จังเลยอ้าวอ้าวอ้าวทำไมไม่ช่วยไม่ได้วะว้ายเฮ้ยเย่ไม่น่าเลย <laughs> นางเด็กผีสมแล้วนะที่ว่าฉันอะไรก็ไม่รู้เลยเว้ยวิเดินบอกให้เออบอกให้ดีว้ายฉัน cancel ได้ หมดคำจะพูด อาฮีอาฮีคุณนักข่าวค่ะมาช่วยหนูหน่อย คุณนักข่าวค่ะ มาช่วยหนูหน่อย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลยค่ะณบัดนี้เลย เลนจะรอดไหมนี่ ไม่รู้อะตอนนี้ขอเอาตัวเองรอดก่อนละกันนะ นี่เลยกลับมาลุกขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้วอาสิงเลยละกันนะ หนูยังไม่อยากตาย เป็นการเล่นเฟสเปล่าวะ อ้าวมามารุมมาตุ้มอะไรตรงนี้สามคนแล้วใครปั่นล่ะคะพี่ เออ แล้วใครปั่นล่ะมารุมมันตุ้มเอากดกดกดอีโมใส่อะ ฮิวหนุนหน่อยนะคุณหมอเถื่อน พี่สมรสีฮิวหนุนหน่อยฮิวหนุนไปเลยเออนั่นแหละดีมาก ฮิวต่อไปเลยค่ะ อีอีขอบคุณครับ เฮ้ยต้องปั่นไหมนี่เออ เรียนไหมน่ารอด แล้วก่อนนะเพื่อนจะอยู่ละเฮ้ยรอดไหมน่ะ ไม่ไม่ไม่น่ารอดอะวิ่งกลับดีกว่าไปแล้วใครอยู่ก็อยู่ไปแต่หนูไม่อยู่ค่ะอันนั้นมันใครน่ะอ่ะไม่สนละกันขอปั่นเลยก่อน ฮะคุณ เอฟ ซี อะไรสักอย่างคนนั้นอะ ตามชะตากรรมไปจ้า โอเค ขอปั่นก่อนละกันนะเครื่องไม่เดินเลยเจ้าค่ะ เครื่องไม่เดินเลยเจ้าค่ะอากดอีโมดไปหนึ่ง เฮ้ยอะไรยุรุชักช้าเสียเวลาจริงเลย น้องขอออกมาปั่นก่อนเอานั่นไงเรียบร้อยคุณ เอฟ ซี คนนั้นน่ะดูแล้วเขาไม่น่าจะรอดนั่นน่ะ เปลี่ยนเน็ตแป๊บนึงค่ะทุกคนมันปิง บอกว่าถ้าใช้วิธีแล้วจะหายปิงหายหรือเปล่าไม่รู้ลองไปก่อน ได้บ้างไม่ได้บ้างอ้ำปิงปิงลดขึ้นอะ ไม่ไม่น่าลดแล้วอะมันเพิ่มขึ้นด้วยตอนนี้ เมื่อกี้ร้อยหกสิบตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบเดียวเมื่อกี้อะเอ้ยอ่ะเราปล่อยเออคุณหมอสมรสีคนนั้นเข้าไปช่วยก่อนแล้วเราก็ปั่นต่อไป ปั่นแบบ อืมช่วยทิพย์เหรอ ช่วยทิพย์เหรอคะนี่ ช่วยทิพย์กันชัดๆเลยอ่ะไม่เป็นไร ขอปั่นให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวน้องจะไปช่วยขอนี้ขายเฟสเลยนะ อาฮิอาฮิมาช่วยแล้ว น้องมาช่วยแล้วค่ะ ไอ้หนึ่งเด็กผีนี่อะไรอะครับพี่มาว่าเราแบบนี้หาเรื่องกันหรือไง นี่เนี่ยเออเอาเอาไม่ได้ช่วยซะนี่เนี่ยสีไปเลยละกันนี่เนี่ยผักปุ้ยดูนะดูเครื่องประดับดูให้เต็มตาดูความสวยและรวยมากของหนูไปซะค่ะ นี่มันใส่เด็กผีนี่ อะไรอะไรถึงพูดไปก็ทำอะไรหนูไม่ได้อยู่ดีไว้คนขี้โม้ นี่นี่ อาฮีอาฮี สิ่งอลิสไปเลยละกันพี่น้องค่ะฝากเลยนะคะอาฮีอาฮีอะหมายอีปลาเค็มนั่นเออหมายถึงว่าอาคนเกสเนี่ยเขาจะไม่ไล่หนูต่อแล้วหรือเปล่านะแต่หัวจะยังเด็กอยู่เลยแฮะ เออคือนักข่าวค่ะนี่เออไม่ไม่เอาเรียกไปเรียกหนูบอกให้หนูบอกให้ค่ะคุณนักข่าวหนูบอกให้ หนูจะเป็นเด็กดี อาฮีอาฮี อันนี้เนี่ยค่ะคุณนักข่าวหนูบอกให้หนูบอกให้บอกให้ว่าจะโดนน้ำตายเรียกออกไปออกไปเดี๋ยวนักข่าวค่ะเดี๋ยวคุณจะโดนน้ำตายค่ะถ้าคุณยังไม่ออกมาหนูจะไม่บอกคุณเรียกไปเรียกนะนั่นไงตายเรียกนั่นมันอะไร นั่นอะไรกันหยุดเดี๋ยวนี้นั่นนั่งปลาเข็มไว้ เนี่ยฉันล้มได้ยังไง หนูล้มได้ยังไงอะ หนูล้มได้ยังไงอะ เอ๊ะสงสัยว่าจะเปียกปอนตายเหยียบเท้าเยอะไปหน่อย ฮะ หนูหนูมั่นใจว่านางปลาเค็มอะคุณเกสอะเขาจะไม่เห็นหนูอย่างแน่นอนเอ้ยไปหนูไปเถอะมันผิดกฎหมายนะคุณเกสการทรมานเด็กเนี่ยอย่าทารุณกรรมเด็กปล่อยหนูไปเถอะค่ะมันผิดกฎหมายนะคะคุณเกสถ้าไปนี่ต้องไปนั่งกินปลาเค็มในคุกเลยนะ ไม่รู้อะไรเลยเนาะนางปลาเค็ม ฮะ เกสอะ ลืมไปแล้วใช่ไหมล่ะว่าหนูคือ เด็กผี อาฮิอาฮิ หนูคือเด็กผีอาฮิอาฮิไปเร็วน้องไปเร็วอาฮิอาฮิ สำน้ำหน้านางเด็กผี อะไรกันคะเนี่ยพี่เกดรู้ได้ยังไงว่าหนูจะว้ามาเพราะฉันเห็นนะสิอ้ายไปเดี๋ยวนี้นะไปเดี๋ยวนี้ปล่อยจริงด้วยแฮะเฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะนะน้องปลาเค็มเนี่ยนะคุณเกด เฮ้ยทำไงดีเนี่ยหนูฝากความหวังกับคุณนะคะคุณสมรศรี ไม่นะนางปลาเค็มนั้นมันกลับมาแล้วออกไปเอ้ยไปไปหนูเดี๋ยวนี้หนูบอกแล้วใช่ไหมว่ามันผิดกฎหมายคุณเกดเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลยนะคะนางปลาเค็มเหม็นว้ายเหม็นหอยอะ เออคุณสมรศรีมาช่วยหนูด้วยค่ะมีปลาเค็มโรคจิตกำลังจะฆ่าหนูค่ะช่วยด้วยปากดีนะนางเด็กผีช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะมีปีศาจปลาเค็มมาไล่ตูดหนูอ้ายหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนางเกด เฮ้ยเด็กผีคอยดูนะหยุดเดี๋ยวนี้อย่านะทารุณกรรมเด็กคุณเกดทำผิดกฎหมายคุณเกดเป็นผู้ใหญ่นิสัยไม่ดีมาก ไม่นะไม่นะหยุดเดี๋ยวนี้นะคะคุณสมรศรีมาช่วยหนูอีกรอบหนึ่งได้ไหมล่ะเอาคุณเกสไปแล้วเฮ้ยคุณเกสประมาทเกินไปแล้ว หนูน่ะคือเด็กผีนะ ขออีกเลยอีกแป๊บนึง เฮ้ย หนูน่ะจะต้องแก้แค้นนางปลาเค็มนั่นให้ได้เลย เออช่วยด้วยค่ะคุณสมรศรีหนูไม่มีลูกเองแล้วอ่ะ เออช่วยหนูด้วยค่ะ อ้าวคุณสมรศรีล้มไปแล้วคุณสมรศรีเขาล้มไปแล้วทำไงดีนะ เดี๋ยวจะคานหาหลุมเออวิญญาณวิญญาณของเลนกรุณาบอกฉันหน่อยหลุมมันอยู่ตรงไหน หลุมอยู่ตรงไหนไม่ เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นแหละปฏิเสธไปเลย ให้จะตายหนูไม่รู้แต่หนูตั้งรอดอะไรนะวิญญาณเอาอะไรนะอ๋อหลุมอยู่ด้านหน้าช่วยอีกนิดนึงใช่ไหมมันมองไม่เห็นหรอกมันมองไม่เห็นจะมองเห็นได้ยังไงวะว้ายปล่อยอยู่นี่คะคุณปลาเค็ม โอ้ย ฮะ เขาปล่อยใช่ไหมพี่เกสปล่อยหนูเถอะหนูขอร้องเห็นเออแกเด็กผีที่ เล่นเกมแล้วมันปิงปิง ได้เหรอนะพอดีมันเกมหมานะคุณเกสใจหนูไปเถอะนะคะ ที่อย่างนี้มาอ้อนวอนให้ปล่อยเด็กผี นะคะคุณเกสหนูผิดไปแล้วหนูจะไม่พูดแล้ว พี่เกสใส่ที่สุดในโลกไม่เคยว่าเลยไม่เคยว่าเลยพี่เกสเลยนะหนูจะไม่ว่าแล้วอะไรนะวิญญาณอ้อนหลุมมีตรงนั้นไปสิ หยุดเดี๋ยวนี้ ปล่อยหนูเถอะนะขอร้อง <laughs> สังสมอนสีตุยไปเลยค่ะว่าพี่เกสน่ะเขาจะปล่อยหนูเรียบร้อยแล้ว อาฮิอาฮิ เด็กผีอะฉันเห็นแกแล้วกันนะฉันจะปล่อยแกลงท่อไปขอบคุณค่ะพี่เกสน่ารักที่สุดในโลกเลย นี่ไหนใกล้ถึงหลุมยังใกล้ถึงหลุมยังเออลงไม่ได้ละโอเคหลุมอยู่ตรงนี้ยังไงยังไงอ่าลงไปได้ยัง ลงเอาหมุนหมุนปล่อยใช่ไหมปล่อยใช่ไหมหนูจะได้ลงหลุมเลี้ยปล่อยอะไรอะไรอ่ะคุณเนสะคุณเกสอืมหนูรู้นะคุณเกสทำแบบนี้ได้ยังไง <laughs> นางเด็กผีด่าฉันไม่เยอะ อ้าวมันพูดแบบนี้ใส่กันได้ยังไงอ่ะนางปลาเค็มหอยเหม็นไม่มีใครคบเอ้ามึงจะเอาใช่ไหมอีเด็กผีอ้าวมาสิ